ดูทุกแนว รบกวนเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe เพื่อมุ่งไปสู่ 1,000 ซับแรกไปด้วยกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทุกแนวนะ ช่องที่จะมาแนะนำพูดคุยความรู้สึกหลังดูจบ หนัง ซีรีส์หรือแม้แต่อนิเมะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กับการรีวิวหนังจากทาง Netflix เรื่อง The Kissing Booth 2 ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ชวนซึ้งที่หลายๆคนเนี่ยต้องหลงรักนะสำหรับเรื่องราวในภาคนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากภาคที่แล้วเลยครับ เมื่อแอลกับโนอาเนี่ยต้องห่างไกลกันครับ เพราะว่าโนอาเนี่ยต้องไปเรียนต่อที่ฮาร์วาร์ดและกว่าจะได้มาเจอแอลแต่ละทีเนี่ยมันก็นานๆครั้งนะครับ ก็อย่างที่รู้กันครับ ยิ่งห่างไกลกันใจมันยิ่งหวานนะ และด้วยความที่ตัวหนังเนี่ยพยายามปูเรื่องราวให้ทั้งคู่ห่างกันใช่ไหมตัวหนังในช่วงแรกๆครับก็จะเปิดมาด้วยเรื่องราวของแอลกับชีวิตในรั้วโรงเรียนที่ไม่มีโนอานะครับว่าเธอเป็นไงบ้างเจอกับอะไรบ้างวันๆต้องไปทำอะไรบ้างนะครับกับชีวิตวัยเรียนช่วงม.6 ของเธอนะรวมถึงยังมีการเปิดตัวละครใหม่มาด้วยครับนั่นก็คือมาโคชายหนุ่มสุดหล่อที่สาวทั้งโรงเรียนเห็นแล้วต้องกรี๊ดกราดครับก็หล่อพอๆกับผมนี่แหละครับ <laughs> ใช่เหรอวะพ่อหนุ่ม <laughs> คือช่วงแรกๆของหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันก็เน้นกิจกรรมกับสิ่งที่เหล่าตัวละครหลักจะต้องเจอนะครับและอย่างที่รู้กันครับว่านี่มันคือหนังเรื่อง The Kissing Booth ใช่ไหมมันก็ต้องมีการมาจัดบูธนี้เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับมันก็เป็นบูธขายจูบเพื่อระดมทุนการกุศลแล้วนะโดยที่มีแอลกับลีเนี่ยเป็นคนจัดการครับซึ่งเราเห็นในภาคที่แล้วว่ามันจะมีโนอาครับที่จะมาเป็น ตัวชูโรงให้คนเนี่ยมาสนใจในบูธของพวกเขานะครับแต่ในภาคนี้เนี่ย ไม่มีโนอาแล้วจะทำไงก็อย่างที่บอกไปครับเรามีตัวละครใหม่นั่นก็คือมาโคแอลกับลีก็เลยพยายามไปทาบทามติดต่อมาโคให้มาเป็นตัวชูโรงให้มาเป็นดาวเด่นในบูธในภาคนี้ครับแต่หลังจากนั้นตัวหนังก็จะกลับเข้ามาสู่ประเด็นเรื่องความห่างไกลของแอลกับโนอาครับเมื่อแอลเนี่ยเกิดความสงสัยในตัวโนอาครับเพราะว่า โนอาเขาไปสนิทกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือโคลอี้ครับรวมถึงตัวโนอาเองก็ยังทำตัวไม่น่าไว้ใจนะครับจึงเป็นเหตุให้แอลเนี่ยต้องเก็บไปคิดมากครับส่วนฝั่งของแอลก็ใช่ย่อยครับเมื่อมีความใกล้ชิดกับมาโคมากขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีสถานการณ์ให้ต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยมากนะครับจึงเริ่มเกิดเป็นความผูกพันและความหวั่นไหวครับก็หล่อขนาดนั้นใครไม่หวั่นไหวก็แปลกแล้วนะและนอกจากนั้นครับหนังเรื่องนี้ที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือประเด็นเรื่องแอลกับลีครับอย่างที่รู้กันครับเมื่อลีมีแฟนแต่ว่าตัวเขากับแอลเนี่ยก็ยังคงติดกันเหมือนปาท่องโก๋อย่างเดิมนะครับมันจึงกลายเป็นความอึดอัดให้กับเรเชลนะครับแฟนของลีมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับปัญหาของลียังไม่จบนะครับด้วยความที่ เราเห็นตั้งแต่ภาคแรกนะว่าแอลกับลีเนี่ยเขาสนิทกันมากมากจนสร้างกฎ เกณฑ์สร้างอะไรต่างๆ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาครับ รักษาความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะในฐานะเพื่อนนะครับ แต่แล้วเมื่อมีการแหกกฎขึ้นมันก็เกิดเป็นการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างจากภาคแรกนะ อารมณ์มันมาทรงเดียวกันครับ มันก็จะต่างกันที่สถานการณ์ แล้วก็จะเป็นว่าแหกกฎข้อไหนเกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วแอลเนี่ยจะจัดการเรื่องของลีอย่างไร จะไปง้อจะไปขอคืนดีลีได้หรือไม่ และที่สำคัญครับแอลจะเลือกใครระหว่างมาโคกับโนอาคนหนึ่งอยู่ไกล คนหนึ่งอยู่ใกล้ เพื่อนๆก็สามารถไปเอาใจช่วยและไปลุ้นตามเรื่องราวของแอลได้ในหนังเต็มๆทาง Netflix นะครับ ส่วนความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนังที่สนุกใช้ได้เลยครับ และอย่างที่เห็นครับโครงเรื่องหลักของหนังเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือมีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นและรายละเอียดยิบย่อยของหนังเนี่ยมันเยอะมากครับ คือแบบว่า มันเยอะแหละ แต่ว่ายังดีที่มันเกือบจะล้นแหละแต่ว่ายังไม่ถึงกับล้นนะครับมันก็ทำให้ผมมองว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยยังพอโอเคอยู่ครับ ส่วนอารมณ์ของหนังเนี่ยตรงนี้เจ๋งครับ ตัวหนังเนี่ยเปิดเรื่องมาด้วยฉากตลกเน้นๆหนักๆเลยครับ แล้วตลกหลายฉากมาก คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวแอลกับลีเนี่ยเขาดูเป็นธรรมชาตินะ เหมือนในชีวิตจริงนะครับ เลยทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินแล้วก็ขำไปกับหนังได้ครับ ตัวผมเองเนี่ยยิ้มกรุบกริบ ได้ตลอดเลยนะ หลายฉากเลย แล้วก็มีหลายฉากด้วยครับที่รู้สึกแบบขำออกมาเลยครับตรงนี้ดีครับ และนอกจากนั้นสิ่งที่จะทำให้เรายิ้มได้อีกก็คือฉากโรแมนติกครับ ซึ่ง ฉากโรแมนติกเนี่ยก็ถือว่าทำมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ โรแมนติกหนักมากนะ หรืออาจจะเป็นเพราะผมเนี่ย ชอบโรแมนติกของเอเชียมากกว่านะครับ ชอบซีรีส์เกาหลีกับอนิเมะญี่ปุ่นมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้โรแมนติกจิกหมอนอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าทำมาได้ดีครับ พอใช้ได้เลยก็น่ารักในแบบหนังฝรั่งนะครับ ใครที่ชอบโรแมนติกสายฝรั่งเนี่ยน่าจะแบบโอเคอยู่น่าจะถูกใจนะครับ และอีกอารมณ์ที่เราจะได้จากหนังเรื่องนี้แบบชัดเจนชัดๆเลยนะครับ ก็คืออารมณ์เศร้าๆเหงาๆครับ ผมถือว่าโอเคนะ อารมณ์เศร้าๆเหงาๆพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดึงไปดราม่าจนต้องเรียกน้ำตานะ มันก็แบบยังพอแบบยังพอตึง ยังพอให้เราแบบนี่แหละมันเศร้าเล็กๆ แต่มันก็เศร้าเรื่อยๆมันจะให้อารมณ์เหงาๆชวนเศร้าแบบเนี้ยตั้งแต่กลางเรื่องเลย อารมณ์เศร้าเนี่ยมันจะตัดสลับมาพร้อมๆกับ ฉากตลกอะไรพวกนี้เลยครับ มาแบบ มาด้วยกันเลยนะครับ และที่เหลือก็เป็นฉากซึ้งฉากประทับใจที่เขาใส่มาพอกรุบกริบให้เราได้เห็นถึงมิตรภาพเห็นถึงความรักอะไรในแนวนี้ครับ คือพูดโดยรวมว่าอารมณ์ของหนังเนี่ยดีมากครับ ชวนให้เราอินตามได้ทั้งเรื่องเลยผมต้องพูดอย่างนี้ ผมค่อนข้างที่จะ คล้อยตามกับอารมณ์ของหนังที่เขายัดมาให้นะครับ ส่วนเรื่องงานภาพครับ งานภาพเนี่ยถือว่าสวยนะ แต่ว่าเปิดมาช่วงแรกๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยงานภาพมันดูฟุ้งเกินไปหรือเปล่า สีมันสดเกินไปหรือเปล่า แต่พอดูไปเรื่อยๆ พอเริ่มชินตาแล้วมันก็สวยครับ แล้วยิ่งมีมุมกล้องมีอะไร มีภาพชวนฝันอะไรพวกนี้ที่สวยงดงามโอ้โหแบบสวยมากนะครับ หลายๆฉากเนี่ยสวยมากที่เขาถ่ายมา มีการตัดภาพที่ค่อนข้างดีว่างั้น งานภาพถือว่าโอเคครับ แล้วก็ไม่ได้มีฉากโป๊ฉากอนาจารที่หนักหน่วงอะไรนะ ก็เรท 13 บวกแล้วนะ ใครที่ตัดสินใจจะดูกับครอบครัวเนี่ยก็ลองพิจารณาดูครับ ก็ผมถือว่ายังดูได้นะจะมีแบบฉากเกือบ มีเซ็กกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าภาพมันก็ตัดไปอะไรแบบนี้นะ และที่สำคัญนะครับตัวหนังเนี่ยมีพากย์ไทยด้วยนะครับใครที่หาหนัง RomCom พากย์ไทยเนี่ยไม่ควรพลาดหนังเรื่องนี้นะครับ ลองดูนะถึงไม่ได้ว้าวมาก แต่ก็มีเสน่ห์ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังเรื่อง The Kissing Booth 2 แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงคะแนนกัน ผมขอมอบตำแหน่ง MVP ก่อนดีกว่านะครับ มันเป็นธรรมเนียมของช่องที่ผมจะมามอบตำแหน่ง MVP ให้กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด และตัวละครนั้นก็คือ แอลครับ ผมมองว่าแอลเนี่ยดูมีเสน่ห์นะ แถมเป็นเส้นเรื่องหลักของหนังด้วยครับ คือตอนดูภาคแรกผมก็เฉยๆนะ แต่เมื่อคืนที่ดูเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าน้องน่ารักมากเลยนะทำไมน่ารักขนาดนี้วะเนี่ย หรืออาจจะเป็นเพราะงานภาพที่เขาใส่มาแบบแนวมุมมองชวนฝันในฉากซ้อมเต้นนะครับ ฉากนั้นแหละทำให้ผมแบบรู้สึกเคลิ้มเลย <laughs> ส่วนเรื่องคะแนน The Kissing Booth 2 เอาไปเลย 7.5 เต็ม 10 คะแนน เย้ เพลินครับ หนังสายนี้มันก็ไม่ได้วีอะไรหวือหวาอยู่แล้วนะ มันก็เป็นหนังสายตลาดนะครับ ใครที่ชอบไม่ชอบก็ลองดูนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบนะ แล้วก็มานั่งคุยชิวๆกับเพื่อนๆนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงแบบไหนนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ